สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ป้าเพชรซี่ผัดนะคะได้ปูมาค่ะปูสดค่ะพี่เขาเอามาขายก็เลยผัดพริกไทยดำนะคะให้แม่กินนะคะกับก็กับส้มตำนะคะก็มีสองเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันไม่เผ็ดมากอยู่ข้างบนนะคะเวอร์ชันเผ็ดขึ้นมาหน่อยก็อยู่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ
เออมากินนำกัน
ค่ะกินข้าวเย็นค่ะแฟนทางบ้าน อ๋อเห็นอยู่เนาะเพราะว่าพอดีไม่ได้อ่าปิดประตู นะคะ อ่ะแม่ ตัดแล้วก็นี่ตักเองใช่ไหมเอาข้าวใส่นี่ได้ให้แม่ก็ตักเอง
อืม
ป้าเพชรซี่ชอบเอาข้าวใส่เนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรนะแม่
กระดอง
กระดอง <laughs> กระดองปูนะคะเนี่ยค่ะเอาใส่แบบนี้ค่ะแฟนทางบ้าน มันมีมันมันค่ะ ผัดง่ายค่ะ ป้าเพชรซี่ก็ตำกระเทียมใส่พริกไทยดำแล้วก็รากผักชีแค่นั้นนะคะ เอาลงผัดกับน้ำมัน
ปูสดมันละเนื้อหวาน
อืมปูสด ลงผัดกับน้ำมันแล้วทีนี้ก็ ปรุงรสซีอิ๊วขาว ซอสหอย ใครจะตัดน้ำตาลก็ได้ตัดผงนัวก็ได้แล้วก็ปรุงรสตามชอบแค่นั้นนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอม บางคนก็จะใส่ขึ้นช่ายเนาะคนก็ไม่ใส่ โอ้ยร้อน มันสดค่ะ ปูก็ตัวไม่ใหญ่แต่ก็โอเค <coughs> คนที่มาขายเนี่ย ก็ขายของทะเล <coughs> อยู่แล้วใช่ไหมแม่
อืม ผัวเขาก็อยู่อั่น จังหวัดหยังก็
ระยองป่ะ หวานหวานว่ะ
ทั้งเพชร
เฮ็ด
ไปทั้งเพชรบุรีพู้นนะ
อ
พวกืเฮ็ดนาเกลือนะจังหวัดหยัง
ม หน้าเกลือเหรอ เพชรบุรี สระบุรีป่ะ
อืมไปทั้งเพชรบุรี พวกเฮ็ดนาเกลือนะ
หนึ่งนาข้าวสารนาเกลือจังหวัดอะไรวะเนี่ย
จังหวัด
อุ้ยอร่อยค่ะแฟนทางบ้านอะ อร่อยมากเลยค่ะ มันเนี่ย มันสดนะแม่เนาะ บางตัวก็มีไข่นะคะ บางตัวก็ไม่มี ไข่มีค่ะแต่ไข่เล็ก น้อยอย่างตัวนี้ค่ะมี มีไข่ค่ะเห็นไหมคะ ตัวนี้มีอุ้ยแต่ซอสอร่อยมาก พริกไทยดำก็โขลกกับกระเทียมไปเลยค่ะ อุ้ยเพลินเลย เขามาขายก็ขี่มอไซค์ขายก็ช่วยเขา
แล้ว
นี่เลย ส้มตำ ใช้มือหยุ่มเลย อร่อยเนาะ
อืม
อืม ทำแบบนี้ทำกินกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้นะคะ มาไปที่ซื้อมาสามถุง อันนี้ถุงเดียวนะคะ เขาขายเป็นถุงละถุงละร้อยกว่าบาท ผัวก็ไปรับมาแบบสดๆเลยอะ ผมคิดได้เวลาพาสุดา ไปเดินเนาะเย็นเนาะ
เมื่อคืนปวดเหี่ยว
โซดา
ไห้ฮ้องนี่
เหรอ
ฝันไปนำ
หรือมันกลัวนั่นเปล่า มันกลัวฟ้าร้องเปล่า โซดา ป้าเพชซี่อ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ อะไรนะป้าเพชซี่จะเล่าอะไรฟังนะ เดี๋ยวนะ ให้คิดก่อน ส้มตำก็อร่อยดีนะ เดี๋ยวลุงคิดเขามากินอาหารของเขาอ่ะ เขาจะทำสปาเกตตีมาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล เอาการมาคุกไปโยเซลแกอ่านก็ไม่รู้ว่าป้าเพชซี่กับแม่อัดคลิปอยู่ค่ะ เดี๋ยว call you later if you not come พอดีมันมันมันจะค่ำแล้วค่ะ ก็เลยมากินข้างในกัน อันนี้ก็ หลีพิษอ่าหลีทีวี หลีทีวีอ่าพาโซดาไปเดินก่อน อ่ะแม่นี่ น้ำซอสนี่อยู่ข้างล่างนะแม่ อร่อยดีเนี่ยพวกไอ้ตรงเนี้ยอร่อยมาก แค่กินอร่อยดี แกะแบบสะเกี้ยงเลย กระดองนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ นอกจากกระดอง อีกอันว่าจะดอง ดองน้ำตาลเคี่ยว เอ้ยไม่ใช่น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาเคี่ยว อย่ามองชอบนะเนี่ยไม่คุยเลย เพลินใช่ไหมแม่
อืม อร่อยดี
อือฮึ เพราะลุงคิดเขาไม่กินนะคะ เขาบอกว่าเธอทำกินกับแม่เหรอปูฉันไม่เอา เขาอาหารทะเลลุงคิดจะกินก็จะมีแต่กุ้งกับปลา อย่างอื่นแกก็ไม่ค่อยจะสันทัด จำไม่ได้ป้าเพชซี่จะเล่าอะไรให้ฟังเนาะ อืม มา เอาปูเนี่ยสดๆเนี่ย ส้มตำไม่ได้กินบ่อยหรอก เนี่ยซอสมันเนี่ย แกชอบนะคะถ้าแกไม่คุยก็จะเหมือนลุงคิด แทะเพลิน
กินกับปูนี่มันใส่มือดิ
อือฮึ โอ้ย เนี่ยมันสดเนื้อมันจะขาวฉ่ำแบบนี้ หวยก็ไม่ถูกกันค่ะ อย่ามองซื้อหลายใบใบเลยงวดเนี้ย หลายเลข เอาไปซื้อก็ไม่โดน ซื้อเยอะเหลือเกินอะ เพลินดีจริงๆแม่ แซ่บ ยิ่งตัวไหนมีไข่นะจะอร่อยมาก มันมาก สรุปแม่อยากให้ไปซื้อไก่มาเลี้ยงไหมหรือว่าไม่เอา ไม่เอาเนาะ
อืม
มันตัวเล็กมันเลี้ยงยาก ก็บอกว่าไก่เลี้ยงยากกว่าเป็ดนะคะ ต้องเปิดไฟให้มัน ถ้ามันไม่มีแม่กกอ่ะ มันไม่เหมือนเป็ดเนาะแม่เนาะ
เป็ดมันจังเหลืองว่าหยัง
อืม ไก่นี่เลี้ยงยาก ตายก็เสียใจเนาะ
ตัว
อืม สงสาร
แดนน้ำกุ่นนะ
อืม มีแฟนทางบ้านถามว่า เจี๊ยบเจี๊ยบเป็นไง เจี๊ยบเจี๊ยบก็ไปดาวเจี๊ยบเลยนะคะ ไปดาวลูกไก่แล้วค่ะ กลับดาวลูกไก่แล้ว พี่แดงบอกคงจะติดเชื้อนั่นแหละ อืม ไอ้อินทผลัมอ่ะ แม่พี่ซี่ก็วางวางไว้นะเห็นแฟนทางบ้านแนะนำมานะคะ มันเหี่ยวอ่ะ มันเหี่ยว
มันเหี่ยวมันจังกินแสบว่ะ
เหรอ ไม่ เขาบอกว่าสุกอ่ะจะอร่อย จะหวานมาก เขาบอกที่เราซื้อมาเป็นถุงอ่ะ เขาไม่ได้เชื่อมใส่น้ำตาลนะแม่ มันหวานของมันอยู่แล้ว เขาบอกว่ายิ่งสุกคาต้นยิ่งดี สุกคาต้นแล้วเขาจะให้เหี่ยวเลยนะ ทางทางนู้นอ่ะ ทาง มันถึงแพง ที่เขาทำใส่ถุงขายอะ เขาให้สุกคาต้นเลยแล้วก็ให้มันแห้งคาต้น มันจะฉ่ำมากเขาบอกอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นหยังมันคือบ่แสบจ้ะ
อย่ามองยังบอกว่าไม่แซ่บเลยนะครับ อันนี้มัน มัน มันยังสุกไม่ ไม่เต็มที่หรือเปล่าไม่รู้อะ มันฝาดนะคะแฟนบางคนเขาบอกว่าจริงๆก็ต้องกินลูกเหลือง สดอ่ะ เขาไม่ค่อยกินลูกแดงกันหรอก ที่แฟนทางบ้านเขาแนะนำมาเขาบอกลูกแดงเขาไม่เคยกินอ่ะ เขาบอกลูกแดงมันจะฝาดๆแบบนี้อ่ะ
เขาให้กินลูกจำได้
มันมีเหลืองกับแดงแม่ อันนี้มันเป็นพันธุ์แดง
เพราะว่าฟันเหลืองได้แต่
อืม
มันบ่ปาด
ใช่ เอฟซีก็บอกมาแบบนั้น
ฟันแดงนี่ปาด
อืมเขาบอกเหลืองๆอ่ะ อร่อย แฟนบ้านบอกว่าให้เด็ด ให้เด็ดใส่กระป๋องไว้ เอาไว้ข้างนอกมันจะไม่กรอบ แต่ก็บอกฝาดๆเนี่ย เป็นยารักษากระเพาะ
อืม
ใช่ไหม อะไรที่ฝาดๆอ่ะ
มันเป็นยา
อืม ค่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ แฟนทางบ้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย จุบจุบ <laughs> จุบจุบค่ะ
จ้า